ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลานิลครับผม โอ้ย นิลครับ เยอะขอบจักรวาล สวัสดีนะท่านผู้ชมที่มีใจรักในการตกปลาสายธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับชินตองตกปลานั่งชิวอีกแล้วนะครับผมวันนี้พานานามาตกปลาเป็นหมายบ่อดิน เก่านะครับผมก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ อยู่ในอำเภอสารภีครับผมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับสภาพหมาย วันนี้ตกเป็นไม้ตาย2ขอนะครับผมระยะ30นะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2:30 นแล้วนะครับ ก็มีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ถึง 5 โมงเย็น ก็ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าก็ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก็เวลาเราน้อยเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปตกปลาในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้าๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมที่ผ่านมารับชมคลิปของผมนะครับผม แล้วก็ น้าๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจช่องตกปลาเล็ก ๆ ของผมช่องนี้นะครับ ผม สำหรับใครที่มารับชมใหม่นะครับ ผมช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับ ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ผม โอ้ย นินครับ เยอะขอบจักรวาล ใส่แหวนครับผม อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ครับ ตัวที่สองครับ เมื่อกี้หลุดไปหนึ่งตัว โอ้ย ใส่เด็กเด็ก ใส่เด็กๆครับ ขออนุญาตขังไว้ก่อนนะครับ โอ้ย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 แว้นอีกแล้ว แว้นอีกแล้ว โอ้ยแว้นอีกแล้ว แว้นอีกแล้ว โอ้ย ไส้เดือนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้นี่มีไซส์ขึ้นมาหน่อยนึงครับ โอ้ ยังแว้นเหมือนเดิมครับผม ไส้เดือนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไซส์ขึ้นมาหน่อยนึงครับ ไส้เดือนครับผม ขอที่ ไปนู่น กินเบาครับผมตัวนี้ ไม่แว้นอีกแล้วครับ หมดครับ หมูทอด วันนี้เจอแต่ไซส์แบบนี้ มีแต่ไซส์แบบนี้ครับวันนี้ ครับผมตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับก็เริ่มเงียบนะครับเหมือนว่าปาร์ตี้จบแล้วครับน้องๆปลา อาจจะกลับบ้านไปนอนหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอต่อเวลาอีกสักนิดนึงนะครับผมครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว ค่อยกลับนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า หลังจากนี้จะมีตัวอีกหรือเปล่านะครับผม เด็กแว้นอีกแล้วครับ นี้เก็บ ครับผมตอนนี้5 โมงเย็นกว่าๆแล้วครับผมก็ มืดละ นะครับวันนี้ก็พอมีตัวเห็นนะครับผมก็ ถ้าไม่มีไส้เดือนนี่แย่เลยนะครับผมวันนี้ครับเดี๋ยว มาดูผลงานของวันนี้กันนะครับผมว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นี่ครับก็ไซส์แว้นครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผมครับ เป็นแว้น ถ้าไม่มีไส้เดือนนี่แย่เหมือนกันเลยนะครับผม ก็ ขอบคุณนานาหลายๆท่านนะครับผมที่มารับชมคลิปของผมนะครับผม แล้วก็คอยแวะเวียนผ่านมาให้กำลังใจนะครับผมตัวนี้เราปล่อยนะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ถือว่ารอดแห้วนะครับผมโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับลาไปก่อนครับวันนี้ชินตองตกปลานั่งชิวขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่อุตส่าห์ มาให้กำลังใจกันนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ